เกียรติครับพร้อมแล้วที่จะประกาศรางวัลขวัญใจมหาชนนับคะแนนจากการซื้อพวงมาลัยเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเราขอ music back up ดนตรีประกาศผลให้พี่จ๊อบด้วยเนาะโอเค ท็อปสตาร์แบนด์จ๋าพี่จ๊อบยังอยากจะพึ่งพาท็อปสตาร์แบนด์อยู่ช่วยเล่นประกาศผลให้หน่อย <laughs> โอเคอยู่ตรงโน้นแล้วโอเคขอบคุณครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรางวัล ขวัญใจมหาชนในการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในงานประจำปีและของดีเมืองน่านประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลขวัญใจมหาชนได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับทีมอบตจอมพระครับ รับรางวัลเลยนะฮะ นักร้องนำของทีมนี้โดยคุณสายครับคุณสายตายาบทเพลงกระเป๋าสมปองรับรางวัลขวัญใจมหาชน จากท่านธนวันชุมแสงนะครับ ขอแสดงความยินดีกับอำเภอท่าวังผารับรางวัลแรกรางวัลขวัญใจมหาชนนะครับ ช่วยรางวัลเกียรติยศและรางวัลเงินสด สามพัน บาทขอแสดงความยินดีอ่ะทีมงานไปถ่ายภาพก่อนได้ครับเชิญครับ ขอบพระคุณนะครับ เมื่อรับเสร็จ ก็จะได้กลับมาประจำที่และรุ้นกันต่อนะครับเราจะเริ่มมอบในกลุ่มรางวัลชมเชยก่อนนะครับท่านผู้มีเกียรติชมเชย สิบสี่ ทีมถือว่าเป็นการมอบกำลังใจให้แก่กันและกันนะครับสำหรับสองท่านแรกที่จะให้เกียรติมอบกลุ่มรางวัลชมเชยของหางเครื่องก่อนนะครับขอบคุณท่านธนวัลชุมแสงนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านเป็นอย่างสูงขอเรียนเชิญสองท่านด้านบนเวทีครับท่านจ่าสิบเอกพีระเดชธนานุตยกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาและท่านพันตำรวจโทประสิทธิ์กลาศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝายแก้วจะร่วมมอบรางวัลท่านละเจ็ดแห่งด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญท่านนายกทั้งสองแห่งในช่วงเวลานี้ครับ เราจะร่วมมอบรางวัลชมเชยเจ็ด ที่แรกก่อน นั่นหมายความว่าจะเหลือไว้สามทีมเป็นสามทีมสุดท้ายนะครับ ให้ทุกท่านได้ร่วมลุ้นกันในโอกาสอันสำคัญนี้ สำหรับท่านแรกที่จะให้เกียรติมอบนะครับจะได้รับเกียรติจากท่านจ่าสิบเอกธีรเดชธนานุตยกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สา เชิญท่านครับตรงกลางเวทีก่อน เจ็ดทีมแรกนะครับของหางเครื่องที่ได้รับรางวัลชมเชย หางเครื่องทีมแรกที่ได้รับรางวัลชมเชยได้แก่ทีม ซี เค Dancing เทศบาลตำบลเชียงกลางครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ งวดกันเข้ามาทุกขณะผมมอบต่อเนื่องเลยนะครับ เชิญทีมจากเชียงกลางทีมใดที่อาจจะไม่ได้อยู่บนเวทีนี้แล้วก็สามารถส่งตัวแทนรับได้นะครับเชิญครับทีมแดนเซอร์ ทีมที่หนึ่งรับมอบรางวัลชมเชย ส่งตัวแทนรับมอบได้นะครับจากท่าน จ่าสิบเอกธีรเดชธนานุตยกุลครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สา ทีมถัดมาครับทีมป่อหวานหน้าฮักจากอบตหมอเมืองครับ เชิญรับรางวัลจากท่านต่อเนื่องเจ็ดทีมแรกครับ ทีมถัดมาครับทีมปัวสร้างสุขจากเทศบาลตำบลปัวครับ ทีมถัดมาครับชุมชนบ้านพระเนตรจากเทศบาลเมืองน่านครับ ทีมถัดมาครับอบตจอมพระจอมพระพาเพลิน ทีมถัดมานะครับอบตป่าแล้วหลวงครับ เดอะสตาร์อปทไวทีน เชิญรับต่อเนื่องเลยนะครับ ทีมถัดมาอบตห้วยโกนทีมสาวชายขอบครับ ผ่านไปแล้วเจ็ดทีมนะครับในกลุ่มรางวัลชมเชยแรกนี้ขอบคุณท่าน จ่าสิบเอกธีรเดชธนานุตยกุลด้วย นั่นหมายถึงว่าทีมใดที่ผมยังไม่ประกาศรายชื่อท่านได้ไปต่อในรอบลึกนะครับเราจะคงเหลือไว้อยู่สามทีมสำหรับนักร้อง และสามทีมสำหรับแดนเซอร์ลุ้นกันเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณจ่าสิบเอกธีรเดชธนานุตยกุลครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาที่ร่วมมอบขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เชิญต่อนะครับท่านพันตำรวจโทประสิทธิ์กลาศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝายแก้วมอบรางวัลชมเชยหางเครื่องอีกเจ็ดทีมที่เหลือครับ มาลุ้นกันนะครับว่าอีกเจ็ดทีมที่เหลือเป็นใครบ้าง ทีมแรกครับ ได้แก่ทีม ภูฟ้ารวมใจอบตภูฟ้าครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ทีมถัดมาผมเรียนเชิญต่อเนื่องเลยนะครับเรียนเชิญทีมภูฟ้ารวมใจรับมอบรางวัลต่อเนื่องครับ และต่อเนื่องด้วยทีมสาวงามหน้ามนคนนาหมื่นครับ เทศบาลตำบลบ่อแก้ว ต่อด้วยทีมอบตป่าคาหลวงครับอบตป่าคาหลวงครับ ต่อด้วยทีมอบตบัวใหญ่ครับ สาวนาน้อยคอยรัก ต่อด้วยทีมอบตฝายแก้วครับ ที่ประกาศนี้คือรางวัลชมเชยนะครับนั่นหมายถึงทีมไหนที่ผมยังไม่ประกาศท่านเข้ารอบลึกแล้ว ต่อด้วยอบตปอนครับลูกเจ้าพ่อม้าขาวครับ และทีมสุดท้ายก่อนลุ้นหนึ่ง สอง สามแม่สาพาเพลินจากอบตแม่สาครับ เราเหลือทิ้งไว้สามทีมณตอนนี้นั่นคืออบจน่าน อบตถืมตองและอบตนาไร่หลวงครับ ลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้รับรางวัลที่หนึ่งขอบคุณท่านประสิทธิ์กลาศรีนะครับที่ได้ให้เกียรติมอบรางวัลทั้งหมดนี้ เชิญอีกหนึ่งทีมครับท่านครับท่านพันตำรวจโทประสิทธิ์กลาศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝายแก้วมอบรางวัลชมเชยให้กับน้องมาพร้อมกับดอกอย่างใหญ่เลยนะครับ ไปต่อที่การมอบรางวัลชมเชยของนักร้องก่อนสิบสี่ท่านนะครับขอเรียนเชิญสองท่านครับท่านพัสกรพอใจผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่นสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดถัดมาครับอบตห้วยโกนครับ คุณเฉลิมเกียรติเทพปัญญาคุณไปนะครับ ท่านถัดมานายกเทศมนตรีตำบลปัวครับท่านยุพาปัญญาวรรณรักษ์ครับ ชมเชยท่านถัดมาครับเทศบาลเมืองน่านท่านสทสว่างนารตะครับ ผมเรียนเชิญต่อเนื่องเลยนะครับท่านสามารถเดินไปรับรางวัลได้ต่อเนื่องนะครับต่อด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระนะครับ ผมเรียนเชิญท่านสามารถเดินทางไปรับต่อเนื่องได้เลยนะครับต่อด้วยอบตภูฟ้าครับ ท่านวิเชียรบุญอินทร์ ต่อด้วยเทศบาลตำบลบ่อแก้วครับท่านธีรพงษ์สารเถื่อนแก้ว ต่อด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลป่าคาหลวงครับ ต่อด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลบัวใหญ่ครับ ขอเรียนเชิญต่อเนื่องนะครับ ต่อด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลนาไร่หลวงครับ คุณรัชนิดาสุภาบุญแต้วนะครับ ต่อด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลฝายแก้วครับ และต่อด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สาครับ นั่นหมายถึงร้องนำตอนนี้เหลือทิ้งไว้ให้ได้ลุ้นกันสามท่านก็คืออบจน่าน อบตถืมตองและอบตปอนครับ สำหรับทีมหางเครื่องที่สักครู่นี้ท่านยังไม่ได้รับรางวัลขอเรียนเชิญทุกทีมรับกับท่านนายอำเภอบ่อเกลือทุกทีมเลยนะครับผมขออนุญาตเรียนถึงทีมที่ได้รับรางวัลชมเชยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกทีมที่ยังไม่ได้รับรางวัลชมเชยนะครับอันประกอบด้วยเทศบาลตำบลเชียงกลางอบตหมอเมืองอบตป่าแล้วหลวงนะครับเชิญรับรางวัลกับท่าน นายอำเภอ บ่อเกลือนะครับอบตป่าแล้วหลวงอบตห้วยโกนเทศบาลตำบลปัวเทศบาลเมืองน่านนะครับสำหรับทีมแดนเซอร์นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระอบตภูฟ้า เทศบาลตำบลบ่อแก้ว องค์การบริหารส่วนตำบลป่าคาหลวงครับ เชิญนะครับทีมไหนที่ยังไม่ได้รับรางวัลชมเชยเชิญได้นะครับขอเสียงทีมอบจอบใจหน่อยครับ พร้อมแล้วที่จะประกาศรางวัลที่สามก่อนนะครับ รางวัลที่สามผู้ที่จะกรุณาให้เกียรติมอบรางวัลขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอนาหมื่นก่อนนะครับท่านสิริพรกันทิยะขอเรียนเชิญท่านตรงกลางเวที ขอเรียนเชิญครับ และรางวัลที่สามการประกวดหางเครื่องได้แก่ทีม